8,165 ราย มีรายงานผู้เสียชีวิต 55 คนนะคะ แล้วก็ผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ 99,000 กว่าราย ในจำนวนนี้ผู้ป่วยอาการหนักอยู่ที่ 2,221 รายนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 494 ราย ซึ่งจากรายงานของกรมควบคุมโรคนะคะ ใน 400 กว่ารายนี้ พบว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักและใช้เครื่องช่วยหายใจมาเป็นระยะเวลานาน อัตราครองเตียงค่อนข้างนาน แต่ถ้าเทียบกับ ผู้ป่วยหนักที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้เนี่ยตัวเลขลดลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 กว่ารายค่ะ แล้วก็ในส่วนของการวิเคราะห์ผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ในวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่ไม่มีรายงานการเสียชีวิตจาก 4 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ แล้วก็ตัวเลขสูงของวันนี้นะคะยังอยู่ที่ภาคกลางและตะวันออกค่ะ เป็นราชบุรีระยอง